สวัสดีเพื่อนๆคนรักกุหลาบทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ทางฟาร์มพามาชมต้นกุหลาบอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่เป็นผลลัพธ์จากการใช้วัสดุปลูกผลิตภัณฑ์ดูแลของฟาร์มสุขนะคะ ก็คือต้นกุหลาบต้นนี้เลยค่ะ ตอนนี้กำลังแตกกิ่งแตกกระโดงใหม่ขึ้นมาเยอะมากๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะลูกกวางปลูกมาได้สักพักแล้วค่ะ เป็นกุหลาบไซส์ถุงขาว ก็เริ่มต้นจากการเปลี่ยนน้องจากถุงขาวลงในกระถางขนาด สิบสี่ นิ้วตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น ดี สอง สีขาวของทางฟาร์มนะคะ เปลี่ยนน้องลงในกระถาง แล้วก็ใช้วัสดุปลูกสำเร็จรูปเกรดพรีเมียมของฟาร์มสุขตัวนี้ในการปลูกนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ย้ายน้องนะคะ ลงในกระถาง แล้วพักต้นให้ต้นฟื้นตัวสดชื่นดีแล้วนะคะ ทางฟาร์มก็ได้เติมรวมอินทรีย์วัตถุอาหารพืชนะคะ ลงไปในกระถางของน้องนะคะ ทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน หรือเมื่อละลายหมดนะคะ ควบคู่กับการฉีดพ่นน้ำหมักอาหารพืชของทางฟาร์มนะคะ ทางกิ่งก้านใบให้กับน้องทุกๆ เจ็ด วันค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้รับนะคะ หลังจากที่น้องได้รับอาหารอย่างครบถ้วนเหมาะสมแล้วก็เพียงพอนะคะ เขาก็จะได้ทำการสะสมอาหารไว้ในลำต้นของเขา แล้วก็แตกกิ่งแตกกระโดงออกมาเยอะมากๆแบบนี้เลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ ซึ่งทางฟาร์มเนี่ยจะไม่ปล่อยให้ต้นกุหลาบนะคะ ออกดอกมากนักนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามียอดที่ ติดดอกออกมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการเด็ดยอดนั้นออกไปนะคะ เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้สร้างพุ่มให้พุ่มเขามีขนาดใหญ่ มีกิ่งก้านที่เยอะมากขึ้นนะคะโดยที่เราจะไม่ปล่อยให้น้องออกดอกนะคะ ต้นนี้ก็ได้ทำการ ตัดยอดแล้วก็ริดยอดออกไปแล้ว ตอนนี้น้องก็กำลังมี ยอดใหม่เกิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ และถ้าหากว่าเขาได้รับอาหารที่เหมาะสมเพียงพอเนี่ย นอกจากเขาจะแตกยอดด้านบนแบบนี้แล้วนะคะ เขาก็ยังมีอาหารมาเลี้ยงลำต้นแตกยอด ในส่วนด้านล่างที่เป็นส่วนของกระโดง นะคะ หรือว่าเป็นกิ่งก้านอวบๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าการตัดแต่งอะค่ะ เพื่อนๆแนะนำว่าช่วงนี้พอเป็นช่วงฤดูร้อน เราจะไม่ทำการตัดแต่งหนักนะคะ เราจะตัดแต่งแค่ส่วนของดอกตูมหรือว่ากิ่งก้านเล็กๆที่อยู่ด้านบนของทรงพุ่มแค่นั้นก็เพียงพอค่ะ แล้วก็เน้นว่าช่วงที่มีการแตกยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้ ควรที่จะทำการฉีดพ่นสารป้องกันแล้วก็กำจัดเพลี้ยไฟ คุมไว้สม่ำเสมอด้วยนะคะ เพราะว่าเพลี้ยไฟเขาจะได้ไม่เข้าทำลายยอดอ่อนของเรานะคะ ทำให้ยอดอ่อนเนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ เราจะฉีดพ่นสารป้องกันและก็กำจัดเพลี้ยไฟเนี่ยไว้สม่ำเสมอตลอดเลยจนกว่ายอดจะยืดแล้วก็ติดดอกตูมอีกครั้งนะคะ เป็นเรื่องของการป้องกันแล้วก็กำจัดโรคแล้วก็แมลงศัตรูกุหลาบด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากการที่เราจะพักดอกพักต้นแล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะคะ วิธีการของทางฟาร์มเนาะ เริ่มจากการใช้วัสดุปลูกที่เหมาะสม การเติมอาหารทางรากที่มีอาหารที่ครบถ้วนเพียงพอเหมาะสมนะคะ ควบคู่กับการเติมอาหารทางใบให้กับต้นอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็การตัดแต่งดูแลทรงพุ่มอย่างเหมาะสม การป้องกันแล้วก็กำจัดโรคอย่างดีนะคะ ก็จะทำให้กุหลาบหน้าร้อนสามารถเติบโตได้ดีแบบนี้เลยค่ะ ยังไงทางฟาร์มขอฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุนทรีในการปลูกกุหลาบในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ